ปนวิทย์
เนี่ยล่าสุด
โอเคครับพี่
เดี๋ยวให้เห็นนะครับเดี๋ยวให้เห็นเมื่อกี้ก็เร่งรีบโอนไปตั้ง 80,000
อันนี้พี่อันนี้ขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่พี่เขาโอนมา
โอเคครับ คนละเครื่องจับมือเดียว เดี๋ยวจะฝั่งนี้เดียวกว่า
รอแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
ครับครับผม นะสี่หางนะครับทุกคนนะสี่หางนะ เล่นตัวไหน เดี๋ยวจะจัดให้ดูนิดหนึ่ง ถามว่าชอบค่อยว่ากันตัวชอบนะเล่นไป4ชุดก่อน นะครับ นี่คือหางแรกนะครับ คือหางแรก
300 บาทครับ
หางแรก หางสอง ชัดไหม
500นะครับ
อ๋อเร่งรีบเมื่อกี้โอนซื้อลอตเตอรี่ไป 80,000 กว่า <laughs> จับผิดนะผสมก็ยังผิดเลย น่าจะเข้ามาแล้วครับ
เข้าไหมพี่
79,000 72,900
2,900เข้าแล้วนะพี่
เข้ามาแล้ว SMS แจ้งมาแล้ว โอ้ มัน13ชุดเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอเคถูกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถูก <laughs> โอ้
เข้าเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ
ครับผม นะดีนะเลือก กดไลค์ ก็คิดแต่ว่า8190แล้วก็มันไม่ได้กด0ก่อนไง จริงๆก็80
จริงๆมันต้อง 8,190 แต่พี่น่าจะใส่เกินไหมลืมลบศูนย์ตัวแรกที่ออกไปที่มันใส่ไว้ให้
8,000 เลือก 0 มันใส่ไว้ให้ไง โอเคสงสัยงวดนี้คงจะได้จับเงินก้อนโต <laughs> เห็นแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าที่ผ่านมามาเจอ995แต่ว่าราคาแพงไงไม่ได้เอาตรงนี้ไปหรอก95ไปเอาที่อื่น เอาชุด3หางไปจากนี้ เห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วเนาะ ใครยังไม่เห็น มีไหมเอ่ย ใครยังไม่เห็นมีไหมเอ่ย เดี๋ยวไปดู รัฐบาล งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ตัวนี้แหละครับ เห็นไหมนะ สี่หาง ก็มันมืดเนาะ นะงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวงวดนี้ ออมสินก็ทำเสร็จแล้วนะ งวดนี้ฟันเหมือนเดิมนะครับ ฟันตัวเดิม เห็นไหมเนาะ นะเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นให้อีกทีแต่ลอตเตอรี่ก็เห็นแล้วหรอก นะเหลือชุดรวยอันนี้เป็นแนวทางล่างล่างคือล่าง นะเห็นแล้วเนาะใครไม่เห็นก็แชร์ไป
ลืมอะไรไหมพี่
<laughs> ฮะ
ลืมอะไรไหมไม่ลืมนะ
ไม่น่าจะลืมเลยทีเนี้ย รอรับรางวัลอย่างเดียว
ขอบคุณครับ
ครับผม เห็นกันแล้วเนาะทุกคน จะจะนะครับจะจะนะสี่หาง เดี๋ยวตัวเน้นค่อยว่ากันนะครับภายในสี่หางต้องจัดไว้ก่อนเราไปเน้นค่อยไปเล่นบนดินอะไรก็ว่ากันไป ลอตเตอรี่ก็จัดเท่ากันนี่แหละนะ แต่ก็มีชอบอยู่ประมาณ จริงๆชอบสามหางภายในสี่หางก็ชอบทุกหางนะครับนะ ชอบอยู่สามหาง ในความรู้สึกแต่ว่ามันชนจริงๆก็สองหางเนี่ยนะครับ นะสองหางก็จะไป ซื้อระบบออนไลน์ก็ซื้อตัวเท่ากันเหมือนเดิมนะแต่ลอตเตอรี่เราจัดเท่ากันนะครับ อย่าลืมนะ <laughs> ว่าอั้นไม่ได้นะครับ ลอตเตอรี่เขามีจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับวันที่5อาจารย์จะไม่เหมือนคนอื่นๆให้แล้วสามารถซื้อได้ให้ทีละ step ก็คือล่าง นะคือล่างนะห้ามไปบนนะ บนคือบนล่างคือล่าง นะครับแล้วก็นะเขาเปิดมาเขาจะอั้นก็ช่างหัวเขาใต้ดินเพราะว่าลอตเตอรี่มันก็คือล่างอยู่แล้วนะครับ ลอตเตอรี่มันคือล่างอยู่แล้วนะเราไปเล่นเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ ลอตเตอรี่เราอาจไม่กลับเนาะถ้ากลับมันอาจจะแพง นะครับตอนนี้มันอาจจะถูกอยู่นะ พอหลังจากไลฟ์นี้ไปนะครับอาจจะหา <laughs> ยากนะใครอยู่แถวไหนก็พยายามจัดไว้เนาะเลขมันกำลังเดินก็น้ำขึ้นให้รีบตักทุกคนนะประมาณนี้ ช่วงประมาณ6 โมงนะครับเจอกันลาวพัฒนาเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่ง นะเห็นกันแล้วเนาะอยู่แถวไหนกันเนาะ แดดแดดทุกคน ไม่ทันค่ะอาจารย์ขออีกรอบแชร์ไปเลยครับคุณปองเวีย <laughs> เมื่อกี้ก็เพราะรีบจับมือเดียวไปโอนค่าลอตเตอรี่ไป 80,000 กว่านะ13 ชุด นะครับ13 ชุดนะครับ4 หางเนี่ยนะเดี๋ยวมันมือจะหลงไปแตะอีกนะ หลงแตะ ซื้อลอตเตอรี่ไป 80,000 มัน 8,000 กว่าบาท แชร์ไปแล้วไปดูเดี๋ยวถ้าไม่เร่งรีบก็รอดูช่วงเย็นนะครับช่วงลาวพัฒนา นะ เราพัฒนาหรือกลัวไม่ทันลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ออกไปซื้อก็แชร์ไปแล้วไปดูนะแชร์ไปแล้วไปดูหรือใครอยากไปเห็นก่อน นะเข้าไปในห้องไลน์ของอาจารย์อาจารย์ก็บอกนะครับแอด KORN 888นะครับ KORN อ่านว่ากรนะครับนะแอดนำหน้า KORN 888ก็ร่ำรวยหวยหุ้นตั้งแต่เช้ายังไม่พลาดนะครับ